สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็วันนี้นะครับ ถือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรใหม่ๆแล้วนะ ก็จะมาแชร์เพื่อนๆว่าใครที่กำลังตัดสินใจซื้อ LV สักใบหนึ่งนะ เพราะว่าราคาเดี๋ยวนี้มันทะยานสูงปี๊ดเลย ไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วจะคุ้มไหมนะ หรือแบบไม่ซื้อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูคลิปนี้แล้วกันว่า จะซื้อดีไหมนะ จากส่วนตัวนะที่เพิ่งก้าวเข้ามาในส่วนของแวดวง LV นะครับ ก็คือปกติก็จะใช้แต่แบรนด์ที่กลางๆหน่อย แล้วก็กระโดดเข้ามา LV นะครับ ก็ถอยมาหลายชิ้นเลยนะ คือปัจจัยแรกที่ผมพิจารณานะก็คือว่าตอนนั้นต้องการกระเป๋าที่มันมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะ ก็คือ เลี่ยงที่จะใช้ในส่วนของ Product ที่เป็น Leatherware คือหนังแท้เพราะมันหนัก แล้วก็มีความคงทนนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างโดยรวมแล้วมันน่าจะแบบเหมาะกับสไตล์ของเรานะ ก็ไปตกลงปรงใจกับ LV ที่เป็น Keep All ใบแรกนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้ Keep All แล้วประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ว่า ตอนนี้ใช้มาปีกว่าๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า มันน่าใช้ไหม ใครที่ต้องการใช้แล้วก็ใช้ระยะยาวแบบผมนะ ก็คือกะว่าใช้มัน10 ปีอัพเลยอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวถ้าอีก10 ปีนะ ยังทำ YouTube นะ ก็คงจะมาลองรีวิวให้ดูอีกที แต่เอาว่าปีแรกเนี่ย ผ่านศึกอะไรมาบ้าง แล้วก็ยังทนไหมนะ เดี๋ยวเราจะลองมาแชร์ให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีในส่วนของตัวแทนทุกหนังประเภทนะ ไม่ว่าจะเป็น Canvas หรือว่าที่เป็น Product ที่เป็นหนังนะ ในส่วนของ LV canvas ไม่ว่าจะเป็น Damier Graphite หรือที่เป็นตัว Monogram ก็จะลองเป็นตัวแทนดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นหนัง Epic แล้วก็หนัง Tiga นะ ก็จะลองมาพูดคุยกันดูนะครับ แต่ว่า Canvas ผมว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันแหละ เพราะว่าในส่วนของลวดลายมันก็แล้วแต่เนาะ เราจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ มาเริ่มที่ LV Keep All เลยนะครับ คือส่วนตัวจะบอกว่าประทับใจมาก คือรู้สึกว่า มันทนกว่าที่เราคิดไว้เยอะนะ และถึงหลายๆคนจะบอกว่า LV มัน คุณภาพ drop ลงนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยใช้มาก่อนนะ ก็เลยยังไม่รู้เท่าไหร่ บางอย่างต้องทำใจนะ บางอย่างถือว่าโอเคนะ ข้อแรกเลย LV canvas ผมว่ามันทนกว่าที่เราคิดเลย คือผมไม่คิดว่าแบบ Canvas มันคือผ้าใบ คิดว่าหนังมัน durable มากที่สุดนะ แต่หนังเวลามันไปกระเทาะไปกระแทกอะไรเงี้ย มันเป็นรอยค่อนข้างง่าย จะบอกว่าในส่วนของ Canvas ของหลุยแล้วเนี่ย ผมก็จริงเรามาระวังนะ แต่ว่าก็มีบ้างที่ไปเฉี่ยวนู่นเฉี่ยวนี่ ปรากฏว่าไม่มีรอยเลย คือแบบ สุดๆอ่ะ เดี๋ยวจะลองดู Canvas นี่ก่อน นี่จะถือว่าอวยไหมนะ คือนี้เป็น Keep On นะ สิ่งที่เราต้องกลัวคือกระเป๋าใบใหญ่ เวลาเรา สะพายข้างอะไรเงี้ย พวกมุมมันจะไปก่อน อันนี้บอกว่าใช้มาปีครึ่งนะ จะบอกว่าก้นหรือว่ามุมอ่ะ ทุกคนยังเห็นว่าเนียบเลย นี่พูดเราต้องเคาะโต๊ะนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นรอย เห็นใกล้ๆไหมครับ มันยังไม่มีความแบบ ด่างหรือว่าไอ้พวกแคนวาสมันหลุดมันถลอกยังไม่มีนะ อันนี้ผมก็ไปวางที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบ ก็ไม่ได้รักษาอะไรมากนักเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมุมมันยังค่อนข้างสวย คือส่วนหนึ่งแล้วผมว่าการออกแบบ Product เขาออกแบบดีด้วยแหละ คือใช้วิธีการแบบไอ้ที่มันเป็นมุมพวกนี้มันเก็บเข้าไปด้านใน เพราะฉะนั้นเวลาสัมผัสอะไรด้านนอกอ่ะมุมกระเป๋ามันจะไม่โดนเนี่ยมันจะโดนแค่แบบที่เป็น canvas เพราะฉะนั้นไอ้ตรงดำๆพวกเนี้ยเส้นตรงเนี้ยไม่ถลอกเลยนะ ยังไม่ได้แบบ เป็นสีหลุดสีดำออกไปนะ canvas ตรงนี้ถึงจะเป็นจุดที่สัมผัสแรกๆก็ยังไม่โดน ความถลอกออกไปนะ อันนี้จะให้ดูก้นนะ แต่ว่าในส่วนของด้านล่างที่เป็น cowhide ตรงนี้ผมเนี่ยจะเห็นว่ามีสะกิดนิดนึง คือตรงนี้มันเป็นหนังทำใจที่บอก ถ้าหนังไปโดนอะไรแล้วว่ามันเช็ดค่อนข้างยากแล้วมันไปแล้วไปเลยอ่ะวันก่อนไปโดน shelf ที่ขายของที่เซ็นทรัลอ่ะ แล้วเป็นรอยโห แบบจะบอกว่า เครียดแหละ แต่ว่าก็ช่างมันทำใจเพราะมันอยู่ด้านก้นแล้วก็เราซื้อมาใช้งานนะ ไม่ได้ซื้อมาเก็บของมันต้องเป็นตำหนิอยู่แล้วนะ จะบอกว่าในส่วนของ canvas ผมให้ผ่านหมดเลยนะ วิธีการรักษาผมก็ความจริงไม่ค่อยได้ดูแลรักษาอะไรมาก แค่ว่าถ้าวันไหนไปโดนฝนหรือโดนน้ำก็จะกลับมาเช็ด แล้วก็ ใช้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนนะ ที่เป็นตัวขัดอ่ะ ก็ขัดขัดขัดแค่นั้นเอง แล้วก็จบ ไม่ค่อยได้พ่นกันน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนที่เปลี่ยนเลย อันนี้คือใช้มาปีครึ่งนะ cowhide จะเข้มขึ้น มันขึ้น แล้วก็เงาขึ้นแบบนี้นะ ก็จะดู match กับกระเป๋าได้ดีมากกว่านะครับ คือถ้าซื้อมาแรกๆตรงนี้มันจะแบบเป็นเส้นแห้งๆอะไรเงี้ย มันแบบสีค่อนข้างจืดๆนะ ตอนนี้มันก็จะแบบมันเงานะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของ fade ที่เป็นรอยย่นของหนัง aging ตามการใช้งานตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะมีเป็นแบบเส้นๆบางๆได้ แต่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดเท่าไหร่ครับ แต่สิ่งที่จะต้อง ทำใจเลยนะ ก็คือว่าในส่วนของตัว handle กระเป๋านะครับ คือจะบอกว่า handle อ่ะ อย่าใช้หิ้วเยอะ ยิ่งถ้าคุณใช้แบบ ใส่ของหนักอ่ะ พยายามค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยง คือผมอ่ะ แต่ก่อนก็หิ้วเยอะนะ ถึงเขาจะออกแบบมาดูค่อนข้างที่จะแบบ คงทนนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ ตัวยาตรงเนี้ย เห็นป่ะ มันจะเริ่มแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะลุยๆแบบว่า เหมือนมันเวลามือเราอ่ะมันเปียกเหงื่ออะไรเงี้ย เปียกน้ำอ่ะ มันทำให้ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเย็นๆ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้าทุกคนจะเห็นมันจะเห็นมันครุขระครุขระนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย คือใช้ไปใช้ไปมันอาจจะต้องค่อนข้างที่จะระวัง คือทุกวันนี้ก็ ถ้า หลีกเลี่ยงได้นะ ก็จะสะพายอย่างเดียวไม่หิ้วแล้ว เพราะว่าหิ้วแล้วกลัวตรงนี้มันจะยิ่งไปใหญ่ คิดว่านะมันน่าจะถอดไปซ่อมได้นะครับ แต่ว่าดูจากการถอดแล้วเนี่ย มันน่าจะเรื่องใหญ่ มันน่าจะต้องตัดออกไปเลยแล้วก็ส่งให้ไปที่ ศูนย์ซ่อมเขาไม่รู้ว่าต่างประเทศหรือที่ไหน แต่ว่าคิดว่าต้องใช้เวลาในการรอค่อนข้างนานนะ ก็เลยคิดว่าไม่อยากที่จะเปลี่ยน ก็เลยจะคงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็เวลาถือก็ระวังสัมผัสตรงนี้อย่าให้มันไปชนกันมากนะผมว่ามันจะทำให้มันแบบชำรุดเสียหายได้นะไอ้ตรงมือจับตรงนี้นะครับ ก็ ใช้สะพายดีกว่านะปลอดภัยนะครับก็สายสะพายยังไม่เป็นไรตัวตะขอก็ค่อนข้างแน่นเลยนะ คือผมจะบอกว่าบ้าแบกมากอะ แบกประมาณแบบถ้าไปทำงานก็10เกือบ10โลอะไรเงี้ยจะบอกว่าตะเข็บพวกนี้ก็ยังไม่มีปริไม่มีแบบหลุดนะยังแน่นหนาอยู่นะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบ durable สุดๆสำหรับ LV นะครับถือว่าคุณภาพผมว่าเอาเรื่องแล้วก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Keep All แบบนี้นะครับก็สรุปแล้วนะในส่วนของ Canvas นะครับโอเคมากเลยในเรื่องของการตรงมุมต่างๆนะก็คือค่อนข้างที่จะทนต่อการ ชนเลยแต่ก็ไม่ใช่แบบไปชนขอบปูนอะไรแรงๆให้มันแบบ ฉีกขาดนะนั้นมันก็เวอร์เกินนะแต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วอ่ะมันดีกว่าหนังแต่ว่าในส่วนของหนังคาวไฮอย่างที่บอกไปต้องเป็นส่วนที่เราต้องระมัดระวังนะก็พยายามอย่าโดนของเปียกของชื้นแล้วก็พยายามอย่าไปจับมันมากเพราะมันจะทำให้มันเปื่อยได้นะครับก็ระวังไว้นะครับแล้วก็สีมันจะเข้มขึ้นหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าลายที่เป็นสีน้ำตาลนะเนาะสีเปื่อยๆสีนูดอย่างนั้นนะนั่นคือสีเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ก็จบไปในส่วนของที่เป็น Keep All นี้นะครับ ต่อไป City Keep All นะใบเล็กน่ารักของผมนะอันนี้นะก็ อันนี้ความถี่ในการใช้อาจจะน้อยกว่าที่เป็น Keep All ใบใหญ่นะครับสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าพวกมุมต่างๆตรงนี้นะอันนี้ในส่วนของการออกแบบมันจะไม่ได้มีสันแบบนั้นนะมันจะเป็นแค่ ชิ้น canvas ปิดอะไรแบบนี้รอบๆเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะเหมือน LV เขาคิดมาทุกอย่างแล้วอะ มุมต่างๆอันนี้ก็เคยไปเฉี่ยวนะแต่จะเห็นว่า ยังไม่มีรอยเลยเห็นไหม พูดแล้วก็ว่าไป คือสิ่งที่น่ากลัวคือพวกมุม canvas พวกเนี้ยอันนี้ก็เคยนะแบบไปเฉี่ยวนู่นเฉี่ยวนี่แต่ว่า ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันยังไม่ได้เป็นแบบ คือมันยังไม่ถลอกอ่ะก้นอะไรอย่างเงี้ยไปวางตามแบบบางทีไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็วางมันพื้นไม้หรือพื้นหินอะไรเงี้ย ก็ยังไม่เป็นรอยอะไรนะ คือผมว่า canvas หลุยอะโคตรทนเลย ไม่รู้ยี่ห้ออื่นเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมแล้ว LV โคตรสุดอะ คือแบบ คือชอบอะคือรู้สึกว่าคุ้มอะที่จ่ายเงินแบบเกือบแสนอะ <laughs> ต่อไป หรือเปล่า อะไรเงี้ยพวกมุมอะไรเงี้ยมันยังไม่เปิดอะ คือยังเป็นแบบชิ้นแผ่นเดียวกันอะไรเงี้ยครับ ตะเข็บอะไรเงี้ยอันนี้ยังดีนะอันนี้ใบเล็กอาจจะใส่ของไม่ได้หนักมากแต่ก็ ทนทานยังไม่ได้ตะเข็บหลุดอะไรเงี้ยแค่ตรงหนังคาวไฮตรงนี้อาจจะมี aging เล็กๆเหมือนกันเหมือนกับตัว Keep All ที่เป็นรอยย่นแล้วก็ไม่เยอะเห็นไหมทุกคนดูไกลๆก็แบบ ไม่ได้แบบ เห็นเป็นแบบ เส้นลายอะไรนะโดยรวม canvas ยังสวยอยู่เลยปีหนึ่งแล้วอันนี้ปีหนึ่งแล้วนะครับด้านในก็ไม่มีอะไรด้านในก็ ยังทนปกตินะครับ ก็จบไปสำหรับของ canvas นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ product ที่เป็นหนังบ้าง เข้าจริงอ่ะ หนังอ่ะค่อนข้างที่จะ disappoint นิดหน่อยคือแบบ มันเป็นรอยง่ายอ่ะ คือจะบอกว่าหนัง Epi ที่เขาว่าทนทนสุดๆของ LV อ่ะผมว่ามันก็ยังเป็นรอยนะยกตัวอย่างที่เป็นตัว key holder ตัวนี้ละกันนะคือจะบอกว่าหนังโดยรวมทั่วไปถ้ามองไกลๆไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้มันเคยตกเว้ย เคยตกอะครับคราวนี้เนี่ยมุมพวกเนี้ย มัน ไปอะ จะบอกว่าไอ้ตรงลายไม้ที่เป็นลอนๆขึ้นมาตรงนี้แหละตัวไปก่อนเลยพวกแบบ มุมอ่ะอันนี้มันไม่ค่อยเห็นนะทุกคนแต่แบบของจริงมันจะซิดๆหายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวขอหาก่อน คือแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แบบ หายไปแบบเยอะขนาดนั้นนะมันต้องจ้องอ่ะ มันไม่เหมือน canvas มันไม่เสื่อมอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยอะไรเงี้ยมันจะแบบด่างๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยพวกมุมอะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้มันก็จะเป็นแบบของ canvas ทุกวันนี้ก็เลยอย่างที่บอกอยากจะไปถอยเป็น canvas ให้หมดแล้วก็เก็บไว้ที่เป็น product หนังบ้างก็ดีอะไรเงี้ย อันนั้นหนัง Epi นะจบไปแล้วก็จะเป็นหนัง Tiger ตัว card holder ที่ผมมีเหลืออยู่แค่ชิ้นเดียวนะจริงตัวนี้ไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่นะโดยสภาพก็ยังสวยๆอยู่นะครับสิ่งที่กังวลก็คือพวกมุมพวกนี้ที่มีการยากาวอะไรเงี้ย เวลาตกพื้นอ่ะไอ้ตรงที่ไปก่อนก็จะเป็นพวกนี้แหละอันนี้เคยตกไหมเคยตกทีนึงนะแต่ยังไม่เป็นไรถ้าเทียบกับแบรนด์หนึ่งที่ผมเคยมีนะ มันจะไปแล้วอะแต่ LV ยังโอเคอยู่ เขาทำมันยังไงอย่างเงี้ยมันเห็นนะดำๆมันยังแบบ ไม่หายไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เอาไงดีอะเอาอีกใบหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็น canvas ที่เป็นคลัชแบบนี้นะอันนี้จริงๆก็เพิ่งซื้อมาไม่ถึงปีเท่าไหร่นะ ก็ มุมต่างๆนะครับที่เป็นยา ตรงนี้ก็เพราะถ้าเกิดเราไปวางที่ที่เราแบบไม่ได้ดูแลมากนักอะ มุมมันจะไปก่อนซึ่งถามว่าไปยัง คือ LV เขายามาค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ต้อง take care เขาดีๆหน่อยว่าอย่าไปวางสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ย มุมพวกนี้มันก็ค่อนข้างทนยังไม่เปิดอะไรนะครับ Canvas ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับหนังด้านบนก็มี edging เล็กๆนะครับตามการใช้งานพวกนี้ซิปก็ยังโอเคอยู่นะยังเปิดได้ดี ห่วงนี้ทนมากเลยผมเป็นคนที่แบบชอบ คล้องมือเวลาเดินก็ ยังไม่จืดยังไม่จางยังไม่เสื่อมอ่ะพูดง่ายๆนะแต่มันยังไม่ถึงปียังไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าใบนี้ก็ใช้ค่อนข้างบ่อย นะ หมดแล้ว ก็นอกนั้นก็จะเป็น product เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยพวก ตัวพับตามอะไรพวกนี้มันก็ยังไม่เสื่อมหนังยังไม่แตกอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ ถ้าเป็น wallet ที่เป็น Bottega ผมอะหนังแตกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็รอเดี๋ยวปีหน้านะคิดว่าจะบินไปซื้อ Goyard ก็ลองดูหลายๆคนก็อาจจะบอกว่า Goyard มันไม่ค่อยทนนะแต่ก็ยังไม่เคยมียังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ราคานี้ก็ทะยานพุ่งฟ้าไปมากเลยไอ้แค่ที่เป็น wallet อะไรเงี้ยแพงกว่าหลุยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างไรแล้ววันนี้ก็จะจบคลิปการรีวิว first anniversary ของตัว LV product ว่ามันค่อนข้างเป็นยังไงนะ ก็สำหรับใครที่กำลังลังเลหรือตัดสินใจซื้อนะถ้าใครที่จะเป็น life cycle ของ LV ค่อนข้างน้อยนะผมว่าซื้อดีนะยังทนแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการดูเป็นระยะยาวอย่างผมอะไรเงี้ยใช้แบบ10 ปีอัพอะไรเงี้ยก็ ยังคิดว่าไปต่อได้นะในส่วนของการใช้งาน1ปีก็300กว่าวันนะใช้ประมาณ300วันเลยอะที่เป็น Keep All อะไรเงี้ยยังแบบคิดว่าแบบไปยิมไปเล่นกีฬาก็ ใช้ได้ทุกโอกาสนะครับก็ถือว่า มันคุ้มค่าคือถือไปไหนมันก็ดูดีไงแล้วมันคงทนด้วยมันแบบ เอาเป็นว่าคนที่แบบ ชอบคิดเรื่องความคุ้มค่าอะไรก็ลองดูที่เป็น LV canvas ผมว่า มันโอเคเลยนะก็อยู่ที่คุณชอบไม่ชอบนะครับแต่ว่าราคาตอนนี้ก็ มันพุ่งไปไกลอ่ะ ถามว่ามันก็คงขึ้นไปมากกว่านี้นะครับก็ลองดูละกันแต่ผมก็เชียร์ให้ซื้อนะเอาตรงถ้าสำหรับคนที่ชอบอะไรเงี้ยครับก็ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ